แอมยองพบกับ yamyeol official ก็คือ จะมา reaction เพลงประกอบละคร The Oath of Love ของพี่จ้านกันนะคะ กันกา หลังจากดู teaser ไปก็ กำหนดฉายก็คือ เราจำไม่ว่าได้14 กันยาหรือตุลาสิงหากันยา ก็ต้องกันยาดิ มันไม่น่าจะตุลา เดี๋ยวจะหาข้อมูลเดี๋ยวก็จะเขียนแทรกขึ้นมาให้แล้วกันนะ ถ้าเราเพราะว่าเราก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน โอเค ไปดูกันเลย
我在想，你一定特别喜欢我。
嗯，
从什么时候开始喜欢我的？
难道不是你先喜欢上我的吗？
โอ้ย
我先说不过你，不跟你说了。
<laughs> น่ารัก
间，曾经寄来一切。
这个顾医生绝对不会死，
อันนี้ก็คือเรา
他就是一小白脸儿。
人山人海里
เคยร้องในงาน
特别
ปิด อะไรสักอย่างเราจำไม่ได้
间，翻动永恒字典，
ก็ร้อง
解开让我心跳的悬念。
瞬间的特别，是偶然的遇见，相呼吸不知不觉，牵着一双手，
แก จี หมอก
在漫长的世界，抵过任何的语言。
ู <laughs> น่ารัก
世界大的有限，
有我在你身边，
น้องคิวน่ารักจังเลย
和你并肩，穿过黑夜，读懂明天。
你想想，我有话跟你说。
每个心愿一起
โอ
实
้
现。
一人的孤单，被你暖成勇敢。我在回忆里惊叹，你给的最长情的答案。
简单的浪漫是我爱的平凡，不过是
โอ้ยน่ารัก
用余生陪伴。
嫁给我好吗？
โอ้โห ขอแต่งงาน
为你撑伞，做你特别的存在，别怕你的未来有我在。
แน่เลยเนี่ย
执迷中等待
余生挚爱，在人海徘徊，最好的安排是爱。
ชาจู อ้าย
小笨蛋，是我先喜欢你的。
<laughs>
承认了吧？
สิ่งนั้นเลยปะ เอา เอา น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยแล้วว่าเนี่ย ไอเนี้ยเราเคยฟังเพลงนี้มาแล้วไง อืมน่ารัก น่ารัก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  จังเลยก็น่ารักจังเลย รักมาก โอ้น่ารัก หมอกูหมอกูหมอกู วีเกอร์เสร็จแล้วก็ขอแบบ น่ารักอ่ะจะดูเราดูแล้วกันก็ขออัปเดตเรื่องจิปาถะก่อนนะ ก็คือตอนเนี้ย ข่าวเฮียคิดอะเงียบไปแล้วแต่มีข่าว จางเจ้อหันมาแทนอะอุ้ย นางก็โดนนางโดนเหมือนพี่คิดเลยอะปิดแอคถอดแบรนด์ถอดนั้นโดนแต่นางโดนหนักกว่า มันเป็นเรื่องแบบ เซนซิทีฟอะเนาะ เราก็พูดไม่ได้เราไม่ได้อยู่ในประเทศเขาไม่รู้ว่าเขาปลูกฝังมายังไงแต่ สงสารเกอร์มากอะจางเจ้อหันเกอร์ แต่ตอนนี้ แม่ไอเขาตอนแรกอะเราก็ไม่ได้ตามเขาใช่ไหมว่าเราก็ไม่ได้ใช่แฟนคลับเขาเท่าไหร่อะ แต่ก็น่ารักนะหนังพี่สาวเราเคยดูหนังจางเจ้อหันด้วยแต่ตอนนี้ก็คือแบบ หนังที่ถ่ายกับอี้ป๋อกับ อันนั้นน่ะที่เป็นตำรวจอะ โอ๊ยไม่รู้อะเขาบอกเขาจะตัดฉากเกอร์ออก แต่มันจะตัดยังไงมันเป็นหนังอย่างนั้นอะอุ๊ย วันนี้วันที่16ใช่ไหม4 โมงแล้วเมื่อกี้เด้ง Queendom Level เราก็จะมา ดูกันนะคะ แต่ก็เรียกของเกอร์เสร็จแล้ว โอเค ก็น่าละมองเราก็มาเราดูหนังนะคะมอกุ แล้วก็ แค่นี้แหละว่าจะดูความน่ารักของเกอร์ ฉากที่คุยกันอะเราไปดูที่เขาแปลมาใช่ไหม อย่างจือก็ถามว่า นายชอบฉันเพราะอะไร เกอร์ก็บอก คุณไม่ได้ชอบฉันก่อนเหรอ <laughs> โอ้ยน่ารัก ถ้าที่เราไปอ่านมานะถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือแบบน่ารักเพราะว่าเราฟังไม่รู้เรื่องโอเค อัปเดตปู The Street Season 4 Street Dance Season 4ก็คือ ปอผู้ข้างรัก มีสิทธิ์เลือกได้หนึ่งคน เป็นไปใครไปไม่ได้นะคะเพราะว่าทุกคนก็รู้นอกจากบูบู คลิปน่ารักมากที่เต้นตามบูบู น่ารักมากโอเค งั้นก็จะมาแค่นี้แหละบ๊ายบายคือบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่ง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  บ๊ายบาย
ช่อง yamyeol official ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จริงๆ บ๊ายบาย.